พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
สัญลักษณ์สากลในการดูแลรักษาเสื้อผ้า สัญลักษณ์ต่างๆที่แสดงให้เห็นบนป้ายหรือฉลากเสื้อผ้าสำเร็จรูปหรือผลิตภัณฑ์ทอผ้าอื่นๆได้กำหนดเป็นมาตรฐานสากลเพื่อบอกรายละเอียดข้อควรปฏิบัติหรือละเว้นในการทำความสะอาดและการระวังรักษาเนื้อผ้าไว้ดังนี้นะครับซักด้วยมือเท่านั้นห้ามซักด้วยเครื่องซักผ้า แยกซักด้วยน้ำเย็น ซักแห้งเท่านั้น ห้ามซักแห้ง ใช้สารฟอกขาวได้ ห้ามใช้สารฟอกขาว ปั่นแห้งได้
ห้ามซักด้วยเครื่อง
ห้ามอบหรือปั่นแห้ง ห้ามบิด ตากในที่ราบ แขวนตาก รีดด้วยอุณหภูมิต่ำรีดด้วยอุณหภูมิปานกลางรีดด้วยอุณหภูมิสูง
ห้ามรีด